กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำตู้กาชานะครับผมนะที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ครับผมก็คือตู้ของน้อง Hare Camping ครับและอีกตู้หนึ่งก็คือตู้ของ Kotama Camping เช่นเดียวกันนะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้ง2ตู้ครับถือว่าเป็นตู้ที่มีความเก่งกาจและก็มีการใช้งานใช้ได้จริงด้วยนะครับนะแต่ว่าเหมาะสมสำหรับผู้เล่นใหม่ไหมผู้เล่นใหม่ควรเปิดไหมหรือผู้เล่นเก่าสามารถเปิดเอาไปทำคอนเทนต์อะไรได้บ้างคลิปนี้จะมาสรุปด้วยกันนะครับและเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม Blue Archive ครับผมก็ขอแนะนำร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินในแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกเราจะมาพูดคุยในส่วนของ ความสามารถของตู้กาชาของตัวของ Hare กับ Kotama ก่อนนะครับนะก็ขอเริ่มต้นที่ตัวของน้อง Hare Camping ครับ Hare Camping เป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับนะไม่ใช่ limited นะครับนะดังนั้นเราจึงสามารถปล่อยให้น้องแกหลุด rate ได้นะครับนะถ้าเกิดประมาณว่าหมดในส่วนของ pick up ไปแล้วก็ตามแต่อย่างที่บอกไปครับผมตู้นี้ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญเอาเรื่องเลยนะครับนะว่าแล้วก็มาดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถครับผมขอ Hare Camping ครับผม EX Skill นะครับนะก็จะเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่าค่า cost ถือว่าถูกมากนะครับนะโดยค่า cost ครับผมขอฮาเล่เนี่ยก็คือค่า cost แค่2ครับทำให้เราสามารถจะ run skill ได้ง่ายขึ้นนะครับและเพิ่มค่าพลังโจมตีสูงสุดถึง 80% นะส่งผลนาน 26 วิครับผมทำให้เราสามารถใช้ตัวละครตัวนี้ได้ถือว่าดีมากนะครับนะ skill ต่อมาครับผม skill พื้นฐานนะครับผมเป็นการเพิ่มโจมตีนะครับผม ให้กับเพื่อนๆของเราในรัศมีนะครับนะเป็นเวลา 30 วิครับผมทุกครั้งเวลาทุกๆ 50 วิจะ buff ให้ 30 วินะโอเคนะครับนะและก็ skill ตัวครับผมจะเป็น skill เพิ่มค่าโจมตี skill รองครับผมจะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับผมจำนวนหนึ่งครับผมของค่าโจมตีนะครับผมใส่ศัตรูนะครับผมนะตามจำนวนมันเผาที่ติดอยู่นะครับนะแน่นอนครับผมว่ามันเผาเนี่ยเราสามารถจะได้มาจาก EX Skill ด้วยนะครับนะโดยส่วนตัวแล้วสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับตัวของ Hare Camping ครับผมก็คือ EX Skill กับ skill พื้นฐานนะครับนะอันนี้คือในส่วนของตัวฮาเล่ครับถือว่าเก่งเลยแหละนะต้องบอกว่าเก่งจริงๆนะครับนะ ต่อมานะครับผมอีกตัวนึงครับผมก็คือตัวของน้อง Kotama Camping ครับคล้ายๆกับตัวของ Hare Camping นะครับผมก็คือจะเป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับไม่ใช่ limited ครับดังนั้นเราจึงสามารถรอน้องแกหลุด rate ได้เช่นเดียวกันนะครับนะแต่ตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่มีคอนเทนต์สำคัญมากในเรื่องของการทำสถานะ CC หรือ Crowd Control นะครับ Crowd Control ก็คือพวกเกี่ยวกับพวก stun นะครับผมนะหลงไหล นะครับผมหวาดกลัวหรือยั่วยุนะครับนะก็พวกทำให้ศัตรูหยุดการเคลื่อนไหวนั่นแหละครับพวกสาย crowd control นะครับนะโดยเฉพาะตัวของโคทามะเนี่ยค่อนข้างจะถือว่า stun ได้นานมากนะครับนะหยุดได้นานมากเลยครับนะเอาง่ายๆครับผมนะเป็นตัวที่หยุดนานที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับนะ EX skill ครับผมนะค่า cost แพงไปนิดนึงนะค่า cost 6นะครับนะแต่อย่างที่บอกไปครับตัวละครตัวนี้คือณปัจจุบันเลยนะคือตัวละครที่มีสถานะการทำ CC นานที่สุดครับผมถึง 11.5 วินะครับผมนะคืออะไรที่นานมากนะครับนะ ต่อมาครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานนะครับนะก็คือเพิ่มค่าโจมตีนะครับผมให้กับตัวเองและฝ่ายของเรา 1 คนนะครับผมนะทุกๆ 45 วิครับผม buff นาน 35 วินะครับนะส่วนที่เหลือครับผมก็จะเป็น skill เพิ่มค่าโจมตีและก็ skill สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับอ๋อ skill เราจะเป็น skill เพิ่มความเสียหายนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับนะ ตัวละครของโคทามะครับผมมีจุดเด่นมากในเรื่องของ EX skill นะครับนะเพราะว่าสามารถทำ CC ได้นานมาก จึงเหมาะมากผมกับการเอาไปเล่นกับ raid boss ที่มีเกี่ยวข้องสถานะ CC เป็นหลักอย่างเช่นบอสฮอนนะครับผมนะหรือ แล้วก็วากาโบนะครับผมโฮเวอร์คราฟนะครับนะก็จะมี 2 ตัวครับหลักๆเลยนะครับนะ ก็ถามว่าแล้วจำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นไหมครับผมในเมื่อเรามีตัวละคร CC ออกจะเยอะแยะครับใช่ครับผมนะตัวละครในส่วนของตัวละครทั่วไปนะครับผมเราสามารถไม่ต้องใช้โคทามะก็ได้นะครับนะเพราะว่าโคทามะเนี่ยก็จะสามารถมีตัวละครทำ CC เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นตัวของมิซากินะครับผมโชโคมิซากิจากเลกันนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นในส่วนของคายโกะครับผมตัวละคร 2 ดาวนะครับผมที่สามารถจะฟาร์มได้นะครับนะหรือจะเป็นตัวของจีเซซัมเมอร์นะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของลูโฮครับผมที่มีการอัพ skill หรือซึบากิครับเรียกว่าตัวละครที่สามารถมาแทนโคทามะนี่คือเยอะมาก แต่อย่างที่บอกไปครับผมนี่คือตัวละครที่มี CC สูงที่สุดในเกมนะครับนะดังนั้นเนี่ยเวลาไปเจอบอสที่มีความยากระดับสูง อย่างเช่นระดับ Torment นะครับนะโคทามะจึงมีบทบาทมากเพราะว่าตัวละครที่เหลือเนี่ยไม่สามารถสู้ CC ของตัวโคทามะได้เลยนะครับนะเรียกว่าโคทามะนี่คือใช้ทีเดียวคือจบเลยนะครับนะถือว่าเป็นตึงตัวที่สำคัญมากนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของตัวการใช้งานของระหว่างตัวของโคทามะกับตัวของน้องฮาเละกันนิดนึงดีกว่านะครับนะฮาเละครับผมนะอย่างที่บอกไปครับน้องเป็น skill buff สาย attack นะครับผมและก็ตัวละครที่มี skill buff สาย attack ก็ถือว่ามีเยอะมากนะแต่อย่างที่บอกไปครับผมฮาเละค่า cost ถูกและก็สามารถ buff ได้นานและก็แรงด้วยนะครับนะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เฉลี่ยแล้ว buff ถือว่าโอเคมากเลยนะครับนะดังนั้นนะครับผมตัวละครตัวนี้จึงสามารถเอามาใช้เวลาเราขาดตัวละคร buff ดีๆได้นะครับนะและก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ 3 ดาวแล้วนะครับนะ3ดาวนี่ก็คือลงได้ไม่มีปัญหาครับนะและเช่นเดียวกันครับ3ดาวเนี่ยก็คือสามารถลง content แบบระดับยากได้ด้วย แต่ก็ค่อนข้างจะวัดฝีมือพอสมควรนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะใช้งานจริงสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ต้องดันขึ้นประมาณ 5 ดาวปืน1นะครับนะเพื่อความสบายใจในการเล่น แต่อย่างที่บอกไปครับผม อัพเป็น5ดาวปืน2เราจะได้ในส่วนของ skill ติดตัวครับผมที่ได้โบนัสมากขึ้น จะได้เรื่องของระยะการ buff ที่นานขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนที่อัพประมาณ5ดาวปืน1ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วสู้อัพเป็น5ดาวปืน2นะครับผมนะเพื่อที่จะสามารถใช้ buff นานๆได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะแต่ก็ต้องมาแลกด้วยส่วนของกาชาที่มากขึ้น หรือใช้เศษเกลือที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้แค่ความยากระดับ Insane ลงไป 3 ดาวเหลือเฟือแล้วครับนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการลงคอนเทนต์ Torment นะครับผมก็ต้องดันขึ้น 5 ดาวปืน 1 ถึงปืน 2 ขึ้นไปเพื่อความง่ายในการผ่านด่านนะครับนะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของระยะการโจมตีนะครับผมนะฮาเล่ครับผมระยะการโจมตีอยู่ตรงกลางนะครับนะดังนั้นเนี่ยน้องแกก็อาจจะโดนหลงนิดหน่อยนะครับนะดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ 3 ดาวมันเลยพอจะอยู่รอดได้บ้าง แต่ถ้าเกิดไปลงคอนเทนต์ระดับยากเนี่ยนิดนิดหน่อยๆก็ปิวได้แล้วนะครับนะก็เลยต้องระวังนิดนึงนะครับนะบวกกับการที่น้องเป็นตัวละคร striker นะครับนะทำให้อยู่ในสนามทำให้ไม่สามารถลงบอสบางประเภทได้ ความจริงก็ลงได้แหละแต่ก็ต้องไปวางในเรื่องของตำแหน่งนะครับนะเพราะว่าเราห้ามให้น้องแกโดนเล็งเลยก็ว่าได้ครับนะเพราะว่าน้องแกเป็น striker อยู่ในสนามมีโอกาสหนีขึ้นฮอได้นะครับนะ สำหรับตัวละครตัวนี้ผู้เล่นใหม่น่าสนใจไหมครับ เอาจริงต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับนะว่าตู้กาชาต่อจากนี้ไปนะครับผมนะที่มาในส่วนของปลายเดือนกรกฎาและก็ต้นเดือนสิงหาครับจะมีตู้กาชาโหดๆนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลย ไม่ใช่ limited แล้วก็ไม่ได้คิดจะเล่นคอนเทนต์ Torment ด้วยก็ขอผ่านก่อนก็จะมีความคิดตรงส่วนนี้กันมาเยอะนะครับนะดังนั้นสำหรับตู้นี้นะครับผมนะถ้าไม่ใช่ผู้ที่วางแผนว่าจะเล่นตี Torment ในอนาคตจริงๆนะครับผมก็สามารถปล่อยข้ามได้เลย หรือถ้าเกิดคนที่วางแผน Torment ในอนาคต แต่ก็ไม่ได้ที่จะตีตอนนี้ก็สามารถที่จะปล่อยหลุด rate ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งและมาผิดเวลาอีกแล้วนะครับนะถือว่าตัวละครที่เก่งจริงครับนะสำหรับตัวของฮาเล่แคมปิ้งนะครับ ต่อไปครับผมนะก็จะมาในส่วนของตัว Kotama กันบ้างนะครับนะสำหรับตัวของ Kotama Camp นะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งและก็น่าสนใจมากครับนะ ข้อดีครับผมของตัวละครตัวนี้ก็แน่นอนที่ผมบอกไปก่อนนี้ก็คือการทำ CC นะครับนะและ CC ของ Kotama เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาไปปั้นตรงปั้นดาวอะไรมากมายครับแค่สตาร์ทเริ่มต้น 11.5 วิก็ถือว่าใช้งานได้จริงแล้วนะครับนะไม่เหมือนกับตัวละครตัวอื่นครับผมที่ต้องไปเสียเวลาปั้นนู่นปั้นนี่ปั้นดาวปั้นปืนหรือจะไปส่วนของปั้นความชอบนะครับถ้าเกิดจะปั้นคายาโกะเนี่ยคุณก็ต้องปั้นให้ได้ 5 ดาวปืน2ขึ้นไปนะครับนะเพื่อจะได้ให้ค่า CC ถึงนะครับนะจีเซก็ต้องมีใส่ของรักนะครับจีเซซัมนะครับนะก็ต้องใส่ของรักนะครับนะลุงโฮกับซูบากิก็ได้แค่ประมาณ 5-6 วินะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับ Kotama ที่สามารถดันได้ถึง 11.5 วิและก็สามารถใช้ได้ทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายนะครับนะและถ้าเกิดเราอัพขึ้น 5 ดาวปืน2ครับตัวละครตัวนี้จะสามารถอัพ CC ได้ถึง 15 วินะครับนะซึ่งถือว่าคุ้มมากนะสามารถลง Torment ได้ครับผมและใส่ skill ทีเดียวนะครับผมเสาเต็มเลยนะถือว่าทำให้เราสามารถผ่านด่านในส่วนของความยากดับ Torment ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแต่ก็นั่นก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องบังคับเป็น 5 ดาวปืน2นะครับนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย ลงยากเหมือนกันนะ ในส่วนของโคทามะ3ดาวเล่นได้ไหมครับเล่นได้ครับนะอย่างที่บอกไปเพราะว่าแค่3ดาวก็สามารถทำค่า CC ได้ถึง 11.5 วิมันทำให้สามารถลงคอนเทนต์แม้กระทั่ง insane ก็ยังอย่างง่ายได้นะครับนะในส่วนของความยากนะในส่วนของการลงประมาณนี้เลยนะครับนะเรียกว่าบอส insane นี่คือสบายนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการลง Torment ก็ต้องอัพขึ้น5ดาวปืน2เพื่อให้ได้สถานะ CC โบนัสเพิ่มมากขึ้นนะครับนะ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้ครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ควรเปิดไหมแน่นอนครับผมข้ามได้ทันทีครับเพราะว่าเรียกว่าใช้เป็นคอนเทนต์เฉพาะทางสุดๆนะครับนะก็เป็นแค่ raid boss บางประเภทเท่านั้นนะครับแต่เอาจริงนะ raid boss บางประเภทเนี่ยคือตู้ปุ๊บเขาขายของปั๊บเลยครับไอ raid boss ประเภทนั่นแหละเราเจอบอสทันทีนะครับนะคือบอสตัวต่อไปครับผมที่พวกเราจะเจอก็คือเป็นวากาโบนะครับผมโฮเวอร์คราฟนะครับนะดังนั้นเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยคือโคทามะได้ใช้เลยแต่อย่างที่บอกไปครับผมคนที่ไม่มีตัวละคร CC ก็สามารถใช้โคทามะแทนได้แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ยืมเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับนะหรือจะไปหาตัวละครตัวอื่นแทนได้อย่างเช่นฮิฟูมิลุงโฮชิโนะนะครับลุงโฮเอยซื้อบากิเอยนะครับผมนะก็มีตัวละครตัวท้ายตัวแทนก็ค่อนข้างจะถือว่าใช้งานได้เยอะมากนะครับนะ ดังนั้นตัวละครตัวนี้ครับผมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถข้ามได้เลยและรอหลุด rate นะครับส่วนผู้เล่นเก่าที่วางแผนครับผมจะลุยในส่วนของคอนเทนต์ Torment นะครับผมก็จัดไปได้เลยนะครับนะเตรียมตัว5ดาวปืน2ได้เลยหลักๆแน่นอนครับผมขอสัก2ตัวนะครับเราใช้1ตัว นะกับแต่ถ้าเกิดเป็นวากาโบเนี่ยตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับแต่ยืมเพื่อนได้ครับหลักๆนะครับนะหรือจะแต่ถ้าเกิดใครวางแผนจะตีฮอนนะครับผมก็ต้องมี2ตัวนะเพราะว่าฮอนเนี่ยมันจะใช้2ตัวก็คือ phase เสา phase แรกแล้วก็ phase ตีบอส phase 2นะครับนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับดังนั้นสรุปครับผมในส่วนของตู้โคทามะแคมปิ้งนะครับผมนะกับตู้ของฮาร์เลย์แคมปิ้งนะครับ2ตู้นี้นะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่ข้ามได้ทันทีนะครับนะไม่จำเป็นต้องรีบนะครับนะอยากให้แนะนำเก็บเพชรครับผมไปรอลุยตู้หลักๆนะครับผมตู้เดือนกรกฎามากกว่านะครับนะส่วนผู้เล่นเก่าครับผมสามารถเลือกได้เลยว่าจะวางแผนคอนเทนต์ยังไงนะครับนะอย่างเช่นตัว buff ดีๆนะครับผมเพื่อลุยคอง Torment นะครับหรือจะเป็นตัวของโคทามะเอาไว้ทำ CC นะครับผมเอาไว้ตีบอสเสานะครับผมดอปลาหมึกในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันถือว่าเก่งทั้งคู่นะครับนะก็โอเคครับประมาณนี้นะผู้เล่นใหม่ข้ามผู้เล่นเก่าก็เลือกเอาครับผมจะข้ามหรือจะเปิดก็ได้เช่นเดียวกันครับถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะเอาละครับผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่วยผมด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ